ผู้บริหารคนเก่งอาจารย์นุกคุณธัญนันท์ผู้สร้างตำหนักปู่ฤาษีตาไฟ รับรางวัลโหราศาสตร์ดีเด่นแห่งปี เมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมา สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย หรือสวนท นำโดยดร.อำนาจ มัสดาย ประธานสวนท จัดพิธีมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณในโครงการปณิธานความดีเพื่อแผ่นดินพ่อ และในโครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย สืบสานสู่ประชาคมอาเซียน มอบรางวัลทูตวัฒนธรรมต้นแบบสังคมบุคคลแห่งชาติ และรางวัลอัครบุคคลแห่งชาติพรหมนาคา ประจำปีพุทธศักราช 2564 ให้กับผู้มีความรู้ความสามารถ เชี่ยวชาญการพิเศษหรือการปฏิบัติตนและงานหน้าที่ความรับผิดชอบ โดยยึดหลักในวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ สร้างหรือพัฒนาบริหารจัดการทั้งการพัฒนาตนเอง พัฒนาชีวิตและวิชาชีพ อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมและประเทศชาติ ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง โดยได้รับเกียรติจากพลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าว มอบรางวัลให้กับอาจารย์นุก คุณธัญนันท์โชติกากิติยารัตน์ผู้สร้างตำหนักปู่ฤาษีตาไฟจังหวัดนนทบุรี ในสาขาวิชาการด้านโหราศาสตร์ดีเด่น ซึ่งอาจารย์นุกได้เปิดใจถึงรางวัลดังกล่าวมาด้วยค่ะ
อนุกมหาเฮง789ค่ะนะคะที่มารับรางวัลคือโหราศาสตร์ดีเด่นแห่งปีค่ะนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจและขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ค่ะ ก็เหมือนกับได้เรียนรู้โหราศาสตร์แล้วก็ได้นำปรับไปใช้แล้วก็บอกต่อให้กับลูกศิษย์ลูกหาให้เขาได้แก้ได้ปรับและได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นค่ะเลยได้รางวัลนี้เกิดขึ้นมาค่ะ
ค่ะแสดงว่าวิชาความรู้ของเราก็ต่อยอดทำให้หลายๆคนได้มองเห็นเส้นทางมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อมีเคสยากๆหลายเคสเลยที่เขามีอุปสรรคเขามีปัญหาแล้วสามารถแก้ไขและปรับปัญหาให้เขาได้ค่ะนะคะแก้ไขแล้วเกิดผลแก้ไขแล้วชีวิตเขาดีขึ้นค่ะเลยได้รับรางวัลนี้แล้วบอกได้เลยว่ามีแต่เคสยากๆทั้งนั้นเลยที่มาปรับมาเปลี่ยนที่ตำหนักแล้วก็ได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นโดยการ สักยันต์ณเมตตาหรือบูชาของมงคลเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเขาเองด้วยค่ะ
ค่ะหลายเคสเนี่ยเลยในกรณีไหนบ้างคะความรักธุรกิจหรือการงานหรือยังไงบ้าง
ส่วนมากจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทรัพย์และเรื่องโชคลาภ
ค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องความรักที่เขาไม่สมหวังแล้วเขามาปรับมาเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องความรักแล้วชีวิตเขาได้แต่งงานมีความรักมีลูกมีหลายเคสที่ได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นค่ะฐานดวงปีหน้านะคะช่วงนี้จะมีอุปสรรคและมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างชาติต่างแดนนะคะจะค่อยๆคลี่คลายก็ประมาณเมษาเป็นต้นไปค่ะนะคะแล้วเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุให้ระวังไว้สำหรับดวงของคนเกิดปีชวดนะคะปีชวดปีจอ นะคะให้ระวังไว้
ตายแล้วจบขนลุกเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะแล้วปีหน้าเนี่ยจะเจอยังไงบ้างคะสำหรับธุรกิจบางคนเนี่ยอยากจะเปิดธุรกิจแต่ไม่กล้าเข้ามาอินโอมิครอนเข้ามาด้วย
อ๋อไม่งั้นต้องค่อยๆเรียนรู้นะคะหลายเคสต้องมาปรับต้องมาเปลี่ยนหรือต้องมาดูแนวทางว่าตัวคุณฐานดวงตัวคุณจะต้องแก้อย่างไรแล้วก็
ค่ะ
ชีวิตตัวคุณจะต้องปรับต้องเปลี่ยนทางไหนโหราศาสตร์ทางดาวของตัวคุณจะต้องแก้จะต้องปรับด้านไหนนะคะแล้วต้องมาดูดวงส่วนตัวถึงจะได้รับรู้ว่าฐานดวงตัวคุณเป็นอย่างไรค่ะ
อาจารย์คะแล้วตอนชาวต่างชาติมาดูกับอาจารย์เยอะไหมคะ
ต่างชาติส่วนมากจะเป็นคนไทยมากกว่าส่วนมากจะเป็นคนไทยเป็นแบบนักธุรกิจหรือ
อืม
พวกประมาณ40ประมาณ40 40อัพประมาณแบบนี้ค่ะนะคะที่มาดูส่วนมากจะเป็นเรื่องงานเรื่องธุรกิจและเรื่องเกี่ยวกับ การ ติดต่อสื่อสารซะมากกว่าค่ะ
ค่ะแล้วถ้าหากใครอยากจะสนใจดูดวงดูโหราศาสตร์ต่างๆเนี่ยจะต้องแบบทำยังไงบ้างคะอาจารย์
ทักไลน์ add มาที่ @nook149789 หรือที่หน้า TikTok นะคะ search คำว่าอนุกมหาเฮง789เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์